สวัสดีครับโคกหนองนาออนไลน์นะครับ วันนี้ลงเกี่ยวแล้วนะครับ เป็นข้าวเหนียวกขหก นะครับที่เราเคยได้รีวิวลงไปใน ช่องโคกหนองนาออนไลน์นะครับ ตอนนี้ก็ทำการเกี่ยวแล้วครับ สองไร่นะครับพื้นที่สองไร่ นะ ก็คันนาค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับก็ตกประมาณไร่กว่าๆนะครับ นี่ครับผม ก็ คร่าวๆตอนนี้นะครับ ถ้ากระสอบ ถุงปุ๋ย นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ ถุงปุ๋ยประมาณตันหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วยี่สิบ ยี่สิบถุงปุ๋ยนะครับ ยี่สิบถุงปุ๋ย ก็น่าจะได้ เกือบตันนะครับเกือบตัน นะครับปีนี้ข้าวข้าวนานี้เสียนะครับ ข้าวนานี้ไม่ค่อยได้ข้าวจะได้อยู่ที่นานานี้ นะครับจะได้นานี้แล้วก็นาแรก สองนาที่เป็นนาด้านล่างนะครับนารับน้ำเนี่ยไม่ได้เลยปีนี้นะครับ ด้วยสภาพ น้ำนะครับจากด้านบนลงมาเยอะเราเป็นที่รับน้ำมันก็เลยทำให้ข้าวแคระแกรนนะครับแล้วเราประจวบกับเราหว่านหนาด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ข้าวนี่ไม่ไม่สวย แต่สำหรับนาที่เป็นนาบนก็ค่อนข้างที่จะ ได้ผลผลิตดีทีเดียวนะครับได้ผลผลิตดีทีเดียว รวงข้าวเต็มเม็ดนะรวงข้าวเต็มเม็ดนะครับ สวยนะครับ ตอนนี้ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้ดูนะครับว่าเราทำการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับตัวนี้เป็นข้าวอินทรีย์นะครับ เป็นข้าวเหนียวกขหกต้นเตี้ยเป็นข้าวอินทรีย์นะครับ เอามาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ นะ อย่าลืมฝาก กดติดตามนะครับกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ช่องโคกหนองนาออนไลน์นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณและสวัสดีครับ